ต่อไปข้อ 23 นะครับ เขาบอกว่าคะแนนสอบวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนห้องหนึ่งมีการแจกแจงปกตินะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 60 คะแนน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 5 คะแนนนะครับ แสดงพื้นที่ใต้โค้งปกติได้ดังนี้ โอเคครับ เขาก็ให้ curve นี้เรามานะครับ ซึ่งแกน x ก็เป็นคะแนน แกน y ก็เป็นความถี่ เขาบอกว่าถ้ามีนักเรียนเข้าสอบ 44 คน ผู้ที่ได้คะแนนน้อยกว่า 65 คะแนนจะมีกี่คน โอเคไหมครับ ครับ อย่างแรกเลยนะครับ คือเขาบอกว่านี่เป็นการแจกแจงแบบปกติ แล้วก็มีนักเรียนเข้าสอบทั้งหมด 44 คน เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราหาพื้นที่ใต้กราฟของตัวนี้ครับ เราก็จะได้ทั้งหมด 100% ถูกไหมครับ ซึ่ง 100% เนี้ยมันก็จะเท่ากับ 44 คนนั่นเองนะครับผม ครับ แล้วเขาบอกอีกว่า ค่าเฉลี่ยของคะแนนนะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยนะครับ ก็คือ 60 นะครับ แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยก็คือ 5 เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอย่างเงี้ยก็คือ 5 นั่นเองนะครับผม โจทย์ถามว่าผู้ที่ได้คะแนนน้อยกว่า 65 คะแนนเนี่ยมีกี่คน ครับ แล้วก็มาดูเลยนะครับว่าผู้ที่ได้คะแนนน้อยกว่า 65 หมายความว่ายังไงครับ มันอยู่ตรงไหนในกราฟนี้ครับ นี่คือคะแนน 65 ถูกไหมครับ ผู้ที่ได้คะแนนน้อยกว่า 65 ก็คือ ทั้งหมดนี่เลยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราต้องหาว่าพื้นที่ใต้ curve เนี่ยครับ ใต้ curve เนี่ยครับ มีเท่าไหร่ถูกไหมครับผม มีเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ว่างั้นเถอะ พอรู้เปอร์เซ็นต์แล้วเราก็จะเอามาหาได้ว่ามีนักเรียนกี่คนที่ได้คะแนนน้อยกว่า 65 โอเคไหมครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้น คิดว่าพื้นที่ใต้ curve สีแดงๆนี่เป็นเท่าไหร่ครับ ไม่ยากถูกไหมครับ เพราะว่าเรารู้ว่าพื้นที่ใต้ curve ตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นไปเนี่ย เดี๋ยวผมขอใช้สีอีกสีหนึ่งนะครับ เป็นสีส้มแล้วกัน สีส้มเนี่ยครับผม จนมาถึงตรง mean ตรงค่าเฉลี่ยนะครับ ก็คือจะคือ 50% ถูกไหมครับ และบวกกับอีกสีเขียวตรงนี้นะครับ ถูกไหมครับ ซึ่งตรงนี้โจทย์เขาบอกมาว่าคือ 34.1 เอ๊ะ โจทย์เขาบอกแค่เฉพาะตรงนี้นี่ครับ โจทย์เขาบอกเฉพาะตรงนี้ ทำไมเราถึงรู้ว่า ตรงนี้มันก็คือ 34.1% ล่ะ ก็เพราะว่าการแจกแจงปกตินะครับ มันเป็น curve ที่สมมาตรถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ 34.1 ตรงนี้ก็ 34.1 นะครับผม เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ 34.1 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พื้นที่ใต้ curve ทั้งหมดก็จะคือ 50% บวกกับ 34.1% ซึ่งก็คือ 84.1% นั่นเองนะครับ แต่นี่ยังไม่ใช่คำตอบนะครับ เพราะว่าเขาถามว่าผู้ที่ได้คะแนนน้อยกว่า 65 เนี่ยมีกี่คน เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องแปลงจากเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้เป็น จำนวนคน เพราะฉะนั้นก็คือเป็น 84% ถูกไหมครับ คูณด้วย 44 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเท่าไหร่ครับ อ๋อต้องคิดเอาสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ4อันนี้11อันนี้25นะครับ ผมไม่ต้องทำอย่างนี้เลยนี่จริงๆแล้วเพราะร้อยมันดีอยู่แล้วเอาใหม่นะครับขออนุญาตคิดใหม่ อย่างนี้นะครับหารด้วย100ครับเพราะฉะนั้น ก็เป็น841คูณด้วย44นะครับ414 33 33 64ก็เป็น400 37เพราะฉะนั้นก็เป็น 37.004 ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ตรงกับข้อ2ครับผมตอบครับเท่านี้เองนะครับผม